วัสดีครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 11 นะครับ พิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้ครับ ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องการอ้างเหตุผลนะ เหตุเขาบอกว่าภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดวาดโดยครูศิลปะโจทย์ก็ให้เหตุมาแล้วก็มีผล โจทย์กำหนดด้วยว่า S แทนเซตของภาพวาด T แทนเซตภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะ P แทนเซตของภาพสีน้ำมัน โจทย์ถามว่าแผนภาพในข้อใดสอดคล้องกับเหตุที่กำหนดให้ ก็คือเหตุที่กำหนดให้ตรงนี้เลย ได้ตามแผนภาพที่บอกเป๊ะเลยนะครับ ก็คือแผนภาพได้ตามเหตุแบบนี้เป๊ะ แต่ผลสรุปออกมาไม่สมเหตุสมผล ก็คือไม่ได้ผลลัพธ์ตามนี้ แค่นั้นเองครับ ก็คือโจทย์ถามว่าข้อไหนเนี่ยใน 5 ข้อนี้ที่รูปเนี้ยเหมือนเหตุเป๊ะเลย แต่ผลที่ได้ไม่ได้ตามนี้โดยที่โจทย์กำหนดให้ S แทนเซตของภาพวาด เรามาดูทีละอันข้อแรกก่อนนะครับ เห็นไหมข้อแรกนะครับ S เนี่ยมันคือเซตของภาพวาดในโรงเรียน T เนี่ยคือเซตของอะไรครับ ของภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะ เห็นไหม S ทุกตัวเนี่ยอยู่ใน T เราก็มาดูซิ ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดโดยครูศิลปะอันนี้ถูกต้องเนี่ย ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดโดยครูศิลปะ เห็นไหมทุกภาพเลยนะ เพราะนั้นอยู่ข้างใน ภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นสีน้ำมัน ข้อแรกเนี่ยมันจะผิดตรงไหนครับ ตรงที่มันผิดเรื่องของเหตุ เขาบอกว่าภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน แต่เนี่ยมันไปวงแบบนี้แสดงว่ามันกลายเป็นอะไรครับ ทุกภาพ เพราะนั้นข้อนี้มันผิด เห็นไหมครับ ผิดเพราะว่าตัวเนี้ย T มันเข้าไปอยู่ใน P แสดงว่ามันเป็นทุกภาพ เพราะนั้นข้อนี้ผิดนะครับ เพราะมันไม่สอดคล้องกับเหตุ โจทย์ถามว่าสอดคล้องกับเหตุไหม เห็นไหมอันนี้ผิด มาดูข้อที่2ครับ ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดโดยครูศิลปะ ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดโดยครูศิลปะ โอ้ข้อนี้ยิ่งผิดเลยครับ เพราะถ้ามันจะถูกจริงไอ้ก้อน S ตัวนี้ครับ ต้องอยู่ในวง T มันถึงจะเป็นทุกอันเห็นไหมแต่วง T คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันมี S เลยออกมาเห็นไหมมันก็เลยผิด ถ้า S เลยออกมาแสดงว่ามันเป็นแค่บางภาพไม่ใช่ทุกภาพ เพราะนั้นข้อ2ผิด โอเคนะครับข้อที่3มาดูกัน ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดโดยครูศิลปะ อันนี้จริง ภาพวาดโดยที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นสีน้ำมันอันนี้ถูกต้อง เห็นไหมครูศิลปะบางภาพเป็นภาพวาดสีน้ำมันก็คือช่วงนี้ครับ เห็นไหมโจทย์บอกว่ามีภาพวาดบางภาพในโรงเรียนเป็นภาพสีน้ำมัน ถ้าเราวาดรูปนี้รูปนี้จะไม่สมเหตุสมผล เพราะนั้นตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อที่3นั่นเอง โอเคไหมครับ คือรูปถูกต้องตามเหตุเป๊ะ แต่ไม่สมเหตุสมผลครับ เพราะว่าเราวาดตามเหตุแล้ว เราบอกว่าผลเป็นแบบว่ามีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน อันนี้ก็จะผิด โอเคนะก็จะไม่สมเหตุสมผลอ่ะ ส่วนข้อที่4ผิดตรงไหนเรามาดูกันโอ้ข้อที่4นี่ยิ่งผิดเลย S ภาพวาดทุกภาพวาดโดยครูศิลปะอันนี้ผิดเลยอันนี้วาดภาพทุกในโรงเรียนถูกไหมวาดโดยครูศิลปะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยเพราะนั้นข้อ4นี้ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่ อ่ะข้อ5ถูกแต่ว่าข้อ5เนี่ยเงื่อนไขแรกถูก แต่เงื่อนไขที่2ผิดเพราะเขาบอกว่าบางภาพแต่ถ้าเราวาดแบบนี้คืออะไรครับมันกระเด็นออกมาเลยจริงป่ะมันไม่ใช่บางภาพแบบนี้เรียกว่าไม่มีเลยนะครับเพราะนั้นข้อ5ผิดเพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่เท่าไหร่ครับตอบข้อที่3นั่นเองโอเคครับ สวัสดีครับ